ชาวอียิปต์จำนวนมากออกมาประท้วงที่จัตุรัส ตาลีกลางกรุงไคโรนะคะและเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในคดีประวัติศาสตร์สองคดีได้แก่การพิพากษาให้การเลือกตั้งระดับรัฐสภาเมื่อปีที่ผ่านมาเป็นโมฆะเนื่องจากมีกระบวนการจัดสรรโควต้าที่นั่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและพิพากษาให้นายอาเมดซาฟิกผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคของนายฮอสนีมูบารักอดีตผู้นำเผด็จการอียิปต์ยังคงมีสิทธิ์ลงรับเลือกตั้งโดยวินิจฉัยว่ากฎหมายที่ห้ามอดีตสมาชิกในคณะรัฐมนตรีของนายมูบารักดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ถึงแม้ว่านายโมฮัมเหม็ดมอร์ซีผู้นำพรรคเสรีภาพและความยุติธรรมของกลุ่มภราดรภาพมุสลิมซึ่งก็เป็นพรรคที่ครองเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาถึงร้อยละสี่สิบหกจะออกมายืนยันว่าพรรคจะเคารพในคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแต่ทางด้านของพรรคอัลนูของกลุ่มมุสลิมซาลาฟีซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับพรรคเสรีภาพและความยุติธรรมและครองเสียงมากเป็นอันดับสองในสภาออกมาโจมตีคำตัดสินของศาลอย่างรุนแรงโดยกล่าวว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการตัดสินโดยไม่คำนึงถึงเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ ในขณะที่นายซาอัดอัลกาตานีประธานรัฐสภาอียิปต์ก็ออกมาแสดงความเห็นต่อต้านการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอย่างรุนแรงเช่นกันโดยยืนยันอย่างชัดเจนว่าศาลไม่มีอำนาจในการสั่งให้ยุบสภานักวิเคราะห์เกรงว่าคำตัดสินดังกล่าวซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนจำนวนมากจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบที่สองที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ในขณะที่คณะมนตรีทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลชั่วคราวของอียิปต์ก็ยืนยันว่าจะจัดการเลือกตั้งตามกำหนดเดิมและได้มีการเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุวุ่นวายโดยก่อนหน้านี้รัฐบาลเพิ่งผ่านกฎหมายที่อนุญาตให้ทหารมีอำนาจควบคุมตัวประชาชนได้โดยไม่ต้องแจ้งข้อหาค่ะ